สังเกตข้อความที่ศาสตราจารย์ดอกเตอร์ประวินชัชวาลพงษ์พันธ์อาจารย์สถาบันเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ศึกษามหาวิทยาลัยเกียวโตประเทศญี่ปุ่นพูดไว้ ผมว่ามันทะแม่งทะแม่งอยู่นะครับ ตรงไหนที่บอกว่าทะแม่งอย่างเช่นประโยคแรกๆที่บอกว่า ทักษิณเคยรู้สึกหงุดหงิดในวงเล็บสมัยเป็นนายก กับผู้มีบารมีนอกรัฐธรรมนูญในวงเล็บก็คือพลเอกเปรมณตอนนั้น แต่วันนี้กลับทำแบบเดียวกันถ้าทักษิณหวังดีกับรัฐบาลชุดนี้ ก็ไม่ควรจะยุ่งกับการเมือง ที่ผมบอกว่าถ้าแม่งถ้าแม่งก็คือ ประโยคแรกๆนั่นแหละครับที่บอกว่าทักษิณเคยรู้สึกหงุดหงิด มันเหมือนกับว่าประวินชัชวาลพงษ์พันธ์นี้ไปเข้าใจความรู้สึกของทักษิณซะอย่างนั้นครับ สมัยที่ทักษิณเป็นนายกบอกว่าทักษิณเคยรู้สึกหงุดหงิด กับผู้มีบารมีนอกรัฐธรรมนูญสมัยนั้นก็คือพลเอกเปรมติณสูลานนท์นะครับ แล้วประโยคต่อมาบอกว่าแต่วันนี้กลับทำแบบเดียวกันหมายความว่าทำตัวเป็นผู้มีบารมี นอกรัฐธรรมนูญแบบพลเอกเปรมหรือครับ แล้วประโยคต่อมาที่บอกว่าถ้าทักษิณหวังดีกับรัฐบาลชุดนี้ก็ไม่ควรจะยุ่งกับการเมือง ทีนี้ ถ้าวิเคราะห์จากที่ทักษิณยุ่งกับการเมืองอย่างที่ประวินชัชวาลพงษ์พันธ์พูดไว้ว่า ทักษิณยุ่งกับรัฐบาลชุดนี้ ผมก็อยากจะถามพวกเราว่าการที่ทักษิณยุ่งกับรัฐบาลชุดนี้เป็นผลดีกับรัฐบาลชุดนี้ เป็นผลดีกับประเทศชาติประชาชนอะไรไหม มีผลดีหรือว่าไม่มีผลดี เป็นผลดีกับประเทศชาติไหม หรือว่าเป็นผลเสียกับประเทศชาติประเทศชาติได้ประโยชน์ประชาชนได้ประโยชน์ไหมจากการที่ อดีตนายกทักษิณชินวัตรเข้ามายุ่งกับการเมืองอย่างที่ ประวินชัชวาลพงษ์พันธ์วิเคราะห์ไว้พูดไว้นะครับว่า ทักษิณเข้ามายุ่งกับการเมือง ถ้าเรามองด้วยใจนิ่งๆหรือว่าใจเป็นธรรมสักนิดหนึ่ง ผมว่าปัญหาหลายๆหลายอย่างที่หมัก หมักหมมมานาน ก็ได้รับการแก้ไข จาก บุคคลผู้มีประสบการณ์นะครับเช่นอดีตนายกทักษิณนี่แหละยกตัวอย่างง่ายๆอย่างเช่นเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่พม่าครับถ้าทักษิณไม่ออกมาพูดเรื่อง ว่ามีแก๊งคอลเซ็นเตอร์อยู่ที่พม่าอยู่ที่กัมพูชาถามว่าทุกวันนี้คนไทยก็ยังจะ กล้ำกลืนหวานอมขมกลืนกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์